รอชมรอบ
สวัสดีค่ะช่องมิวศรี family นะคะ วันนี้มิวศรีมาเอาผมต่อออกให้น้ายุ้ยนะคะ
แม่แต่ว่านั่งนี่แม่
จะไม่แทนทางเขาไงปอบย่านเนาะไม่แทนทางเนาะย่านเนาะ บอกเลยที่ปอบบ่ตายแต่เมียเนาะ ย่านเมียตายดิ เมียเจ้าได้บ่ได้เอาเจ้า
แถวแถว พี่นิลุยหายไปเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนคนอ่านคอมเมนต์นะคะขออนุญาตใส่หมวกนะคะทุกคน
ได้ไหมคะ
แม่ใส่หมวกแม่
กับหมวกมาให้เพื่อน
มาจุนน่ารัก
เป็นคนถ่ายคลิป
แบบนี้
สวัสดีค่ะ
ดูไปอมยิ้มไป
มิวสีนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้ยุ้ยหายเร็วๆขอบคุณนะคะ
เอา
สวัสดีไทยรัฐนะครับ
หายไวๆจ้า
โทรศัพท์นิ้ว
ออกแล้วหายไวขอบคุณนะคะ สวัสดี 9,200
สวัสดีค่ะคุณยายรอมานาอ๋อเอานงเยาวนงเยาลืม
รอชมแม่
ดีค่ะ FC น้องหมิวสี
น้องหมิวค่ะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
สาบาน เป็นยังกันเนี่ยเป็น
ดีกันแล้วครับดีกันแล้ว
ถึงเขาทำมาอย่างนี้
นั่งกับว่าเคยห่างกัน
ไม่มีงอนไม่ธรรมดาเลย
นั่งว่าเคยห่างกันจะเคลียร์หูโลด
หน้าเด็กลง หายไวๆด้วยจ้าโอเคค่ะ
พวกเราอ่ะมันไม่ใช่ลิ้นกับฟันแล้ว
โว้ยมา นิดเดียว
เป็นอะไร
บ้านหูใจแกมาตรศาสตร์ก่อนเนี่ยมาเป็นกระได เฮ้ยกระโพดไป
เป็นมาบอกกันนะ
ป้านหูใจมาตรศาสตร์ก่อนหมู่นี่เมื่อก่อนมือนี่ก็แล่นหยอกกันมาโพดไปดิ
คือบอกสาดเยา
หายไปๆนะคะสู้ๆค่ะพี่ยุ้ยคนสวยขอบคุณค่ะ
มามามาบูบูบู
เพื่อนน่ารักมากขอบคุณนะคะ
เดี๋ยววันนี้
เสียเสีย
ครับผม
ต้อมเป็นสามีที่ดีมากขอบคุณค่ะ อัน บอนอันนี้คือแบบว่า
จบบ้านดัน
ล้านเพิ่นหันสิว่าจังซั่นจังซี่เอาความสบายใจนะครับพี่น้องเนาะเอาความสบายใจก็คือเอาออกบ่ได้ว่าเพิ่นต่อบ่ดีเด้อค่ะล้านก็ได้บ่ได้ว่าเอาผมคนตรงคนแต่บ่แม่นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเอาความสบายใจนะคะ ความสบายใจของ
แม่กิ้งเพิ่นอยากได้ผมก็พี่น้องเพิ่นก็เลยมาออยเอา
มาออยเอาเพื่อได้เอาไปต่อนะคะเพื่อไม่ทิ้งผมยาวหายไปไวๆจ้าน้องยุ้ยขอบ
รักพี่ยุ้ยเยอะมากขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ เฮ็ดตามเพิ่นนะคะ
เพื่อความสบายใจ
ไม่เกี่ยวกับร้านนะคะไม่เกี่ยวกับร้าน
เพื่อความสบายใจของ FC
แมนค่ะแมนค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอยากให้ FC เป็นห่วงกันเลยเอาออก
เป็นไรที่เราแม่จะไปนี่
ฮัลโหล
ไม่จำแต่
ต้องจับไว้ตลอดนะ
ออกไปบ้าน
จะไม่ดีเลย
เอาคือบอก
หายไวๆนะคะเป็นกำลังใจให้
ก็มันตี
ฟังอ่านคอมเมนต์
อันนี้ก็เป็นทีมงานนะคะเป็นทีมงานน้องมิวสีนะคะ
เดี๋ยว
และก็แม่ปอกำลังจะเอาผมออกนะให้หมดนะคะ ผมที่ต่อนะคะแม่คิงอนุญาตมานั่งอ่านคอมเมนต์นะคะ
ยังไง
ขอให้นิลุยหายไวๆขอบคุณค่ะ
ปวดหัวแทนนะโย
ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ
แต่มันก็จะสบายนะเวลา
ขอบคุณนะคะทุกคน
ผมเอาผมออกเสร็จแล้วก็จะเอานมออกนะ
แล้วก็จะบวชใช่ไหมคะ
บวชเป็นพระ
อืม
คู่กันกับแม่คิงกับแม่ปอแต่กี้กับผมยาวนั้นมาลุงเลย
สดใสแล้วขอบคุณค่ะ
ไปว่าบอลลูน
ก็นะ
ไปว่าบอลลูน
อย่าปล่อยอย่าปล่อย
อย่าปล่อยอย่าปล่อยลูกจับไป
ให้ดีกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมาเบาให้ฟังพี่น้องว่าเป็นจังไง
รอติดตามนะครับทุกคนเดี๋ยว
อันนี้ก็ทีมงาน
อันนี้ยังมีเมียอยู่หรอ
พรุ่งนี้นิลุยจะมาเล่า
เพิ่นสิหาไฟให้เมียเพิ่น
ความเมยอาจจะเป็นย้อนมาบ่ได้กินข้าวนี่ล่ะซองมือนะครับบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
อุ้ยกล้องแม่งแตก
เดือดจริง
มันแบบดื้อ
ตกตีมันเนี่ย
เออ
จักดวงใดเป็นดวงไฟ
เจน
เออมันก็เพิ่มแสงสว่างไง
แม่ยุ้ยสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี 8,100 นะคะ 8,100 ท่านนะคะ
ซื้อตั๋วพี่
แมนจ้า แม่ลูกออนแม่ยายดาพิมพ์แบบยาว
เข้ามาเร็ว
ก็ขอบคุณ FC ทุกๆ คนนะคะ ที่เป็นห่วงที่ส่งกำลังใจมานะคะกะตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ความจำเริ่มกลับมาเมื่อคืนนี่ก็ยังจำบ่ค่อยได้มื้อเช้าก็ยังจำบ่ค่อยได้แต่ว่าเพื่อว่ามันก็เริ่มกลับมาเรื่อยๆก็เริ่มปวดหัวปวดหยังเมื่อคืนก็มีเลือดดังออกนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นภาพบุบวับบุบวับมาอาจจะเป็นความจำทรงจำกำลังกลับมา ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเมื่อยอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาไลฟ์สดเล่าสู่พี่น้องฟังว่าเป็นจังไดคือมื้อแรกๆคุณทีนี้ลุยบ่ลงคลิปเลยนะคือวันนั้นเป็นอาการที่หนักมากนะคะจนมงจักจะของผลละ
มันเหลืออยู่ไหน
กะเดี๋ยวจะมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็เอาผมต่อออกแล้ว เพราะว่าพี่น้องเป็นห่วงเนาะแล้วก็ครอบครัวทุกคนหมู่พวก คนที่ฮักเฮาไกลเฮากับเป็นห่วงกันเลยเอาออกให้ทุกคนสบายใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ สัญญาค่ะจะหายท่านแล้วก็จะขึ้นไลฟ์สดแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องจะลงไว้ซ้ำนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เอาถุงมันไป
บันทึกไว้นะ
บ่แม่นหน่อยๆนี่เนาะ
คุณจ้ะ
หลาย
พี่น้องคะหลายแฮงแบบหนัก
ของค่ะมา
ประมาณครึ่งโลอะ
เพราะว่าผมเพิ่นบางไง
ประมาณครึ่งโลโดยประมาณเนาะไม่พอ3-4 ขีดเนี่ยค่ะพี่น้องคะเยอะมากทั้งกีบนะกีบอีกด้วยค่ะมันอยู่จับเบิ่งแบบนั้น
เอาไป
ที่บูบน
อืม
เขาเจ้าเสียยาสลายริ่มเลือดแต่เส้นเลือดมันสิกว้างขึ้น
รอฉันหน่อยฉันคิดหลายประสาททำงานหลายมันก็เลยแบบมันก็เลยน็อกชั่วคราวเพราะว่าเจ้าของมันหัวแตกนะ เพราะว่ามันปวดหมองมันบุบบุบหมองมันแตกมันหนุบหนุบหนุบอยู่
ก็กับได้ตรวจเบื้องต้นดี
นี่ว่าสิพาไปตรวจบ่ไป
เพราะว่าเจ็บถ้า
ถ่ายต่อ
มันถ้ามันเท่าถ้าสมมติว่ามันเป็นอีหลีนะแบบว่ามันก็สิแบบว่าภาวะเสี่ยงเกิดแบบเส้นเลือดในสมองแตกได้ใช่ไหม
ควร
ว่าถ้าแบบหัวแตกว่าอย่างนั้น
มิวสิกกระเด็นมาเอาผมออกหามาอยู่นะคะ แล้วตอนนี้แม่ปอก็กำลังใส่สางกำลังจะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวใช่ไหมคะแม่ปอเบาหัวบอนะยุ้ยว่าสนใจฮะเลยเบาหัวบอ
เบาค่ะ
เบากระหม่องไหมอะ
เจ็บไหมคะ อีมาหามึงอย่าเห็นแห้งหลาย
มาจะพึ่งแม่แบ่งอันเป็นสั้นยั่วมาทั้งหมดสั้นนี่ก้อน
ก็สิบอกอย่าง
ของมือกันจะพึ่งว่า
บอกไว้เบิร์ดละเดในไลฟ์สด
ฮะ
บอกไว้เบิร์ดละเดในไลฟ์สดว่าในคลิปจะสิบอกอย่าง
ยิ้มแล้วพี่น้องยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะคะ
เมื่อคืนยังแบบตอนนั้นตอมไลฟ์สดนั้นยังแบบบอกเด้แนมแนมแนมแล้วแนมคอมเมนต์หรือแนมกล่องซื่อ
จาก
ทีมผัว
ๆจากแนมแนมแนมไปก็เฮ็ดหน้าตาแบบคือจังบ่มีความรู้สึกน่ะคือจังคนเบลอร์สิตอนนี้ก็สดใสแล้วนะคะ ทุกคน
อ้าวปัจจุบัน
อืม
ป่วยจริงนะคะ ไม่ได้ป่วยเป็นคอนเทนต์
กูบอกแล้วอย่าไป
แล้วอยู่เอาหมามาไหมจะตก
ตรงไหนพี่ต้องไปดี
เอาหมามาไหม
โอ้สองตัวนึงเอามาตะโดดแล้ว
ปีดซะแม่ปีด
เอาปีดอีหยังอาปีดแทนนะสัน
เอากับปีที่ละหนูกับปีที่ละลูก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ก่อน <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นายุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องหนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย